รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6 ถึง 12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในส่วนของวิชาสังคมวันนี้นะครับ โดยครูฟีนะครับ วันนี้นะครับ เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องอะไรนะครับ เราไปดูกันเลยครับ นี่ไง เรื่องโรงเรียนของเรา จากคาบที่แล้วเราได้เรียนรู้นะครับ ในส่วนของโครงสร้างของโรงเรียนไปแล้ว วันนี้นะครับ โรงเรียนของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆ กันเลยครับ
โรงเรียนของเรา วันนี้น้องมาโรงเรียนเป็นวันแรกใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับ พี่ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่แนะนำโรงเรียนของเราให้กับน้องรู้จักก่อนดีไหมจ๊ะ ดีครับ โรงเรียนของเราเป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียน ในโรงเรียนมีครูเป็นผู้สอนวิชาความรู้ และอบรมสั่งสอนให้พวกเราเป็นคนดี โรงเรียนจึงเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเรา พี่รักโรงเรียน รักคุณครู และเพื่อนๆ เหมือนที่รักครอบครัวของเราเลยจ้ะ ในโรงเรียนของเรามีบุคคลที่เราควรรู้จัก ได้แก่ ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู ครูพยาบาล บรรณารักษ์ห้องสมุด ภารโรง และนักเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นหัวหน้าของครูและทุกคนที่อยู่ในโรงเรียน มีหน้าที่ควบคุม ดูแลการทำงานและเอาใจใส่ทุกคนในโรงเรียน ครูมีหน้าที่สอนหนังสือ และอบรมนักเรียนให้เป็นคนดี ครูในโรงเรียนมีทั้งครูประจำชั้น และครูที่สอนประจำวิชาต่างๆ ครูพยาบาลทำหน้าที่ดูแลเรื่องสุขภาพของนักเรียนที่เจ็บป่วยไม่รุนแรงในขั้นต้น หรือช่วยปฐมพยาบาลแก่นักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุ บรรณารักษ์ห้องสมุด เป็นเจ้าหน้าที่ดูแล และให้บริการหนังสือที่นักเรียนต้องการในห้องสมุด บางโรงเรียนบรรณารักษ์อาจทำหน้าที่ในการสอนวิชาห้องสมุดแก่นักเรียนด้วย เรียกว่า ครูบรรณารักษ์ ภารโรง มีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาด และรักษาทรัพย์สมบัติของโรงเรียน นักเรียนมีหน้าที่ศึกษาเล่าเรียน ทุกคนต้องเป็นคนดี ขยันหมั่นเพียร เชื่อฟังคำสั่งสอนของครู และช่วยรักษาทรัพย์สมบัติของโรงเรียน
ในอิสลามเราให้ความสำคัญในเรื่องของอามานะห์หรือหน้าที่ที่รับผิดชอบ ในอัลกุรอานก็เช่นเดียวกันครับ แท้จริงเนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยได้ตรัสไว้นะครับ แล้วก็มอบอามานะห์ต่างๆนะครับ ให้กับผู้ที่เหมาะสมนะครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนมีหน้าที่แล้วนะครับ อย่างเช่นหน้าที่ของนักเรียนคืออะไรครับ เรียนหนังสือช่วยคุณพ่อคุณแม่ขณะอยู่บ้านใช่ไหมล่ะครับทำตัวดีนะครับ นี่ก็เป็นอามานะห์เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับทำตัวน่ารักน่ารักช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขณะอยู่บ้านนะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับ เอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาและเปิดไปหน้าที่ 86 นะครับ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูโจทย์พร้อมๆกันเลยครับ เติมบทบาทและหน้าที่ของบุคคลในภาพทางซ้ายมือลงในกรอบด้านขวามือให้ถูกต้องนะครับ ก็คือให้เราเขียนอธิบายนะครับในช่องว่างนั่นเองนะครับ รูปที่1นะครับบทบาทหน้าที่ของผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ เขียนอธิบายก็ได้หรือว่า 1 2 3 ก็ได้นะครับ อันที่2นะครับบทบาทและหน้าที่คุณครูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ บทบาทและหน้าที่ของนักเรียนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ โอเค แบบฝึกหัดของเราแค่นี้นะครับ วันนี้นะครับ โอเค ดูแลตัวเองด้วยนะครับสำหรับนักเรียนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ชื่อเลขที่ด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ